สวัสดีครับผม สวัสดี นานาทุกท่านครับผม วันนี้ พานานามาตกป่า ตามกระแสหน่อยครับผมก็ มา ที่หนองบัวครับ ก็ วันนี้ มีเวลามาเยอะครับผมสองสามชั่วโมงก็ เลือกที่จะใช้อุปกรณ์ที่ว่าเก็บง่ายครับผม รวดเร็วทันใจก็คือสปิลครับผม <laughs> สปิล เป็นสปิลหน้าตั้งครับ แต่ว่าผมใช้ทุ่นเล็กครับผม ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วผมสิบโมงปลายแล้ว อากาศร้อนอยู่ครับผม มันจะเหมือนกินตอนเมื่อค่ำก็โอ้โหเพราะว่าเพิ่นเคยมาตกเมื่อค่ำกันนะครับผมก็เมื่อวานมาลองดูครับ เหยื่อที่ใช้ก็มีมังกรแหมเช่นเคยครับผมก็เอามา ตกประจำครับ ได้พ่องมาได้พ่องครับผม <laughs> ก็ วันนี้มา เจอ น้าเอกครับผมที่มามามาได้ตกปลากันเมื่อแล้วผมจะเอาไปดูน้าเอกก่อนนะครับว่าน้าเอกคุณมาตั้งแต่เช้าแล้วครับอ่า เพื่อนแกครับผมเดี๋ยวเราไปดู ว่าแกได้ก่อนครับแกมาตั้งแต่เช้าแล้วผมโอเคครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาหาน้าเอกครับ สวัสดีครับ น้าเอก
ครับดีครับ
นี่ครับผมแล้วก็นะ
เอ่อ
เอ่อ what's your name
อู
อ่า น้าอูครับผม
นี่เลยครับเนี่ย
<laughs> อื้อหืออันนี้ผลงานของแกครับผม ปลาตะเพียนปลาดุกครับผม
เพียบ ปะเพียครับ
ปลา ปลาเพี้ยโอ้โห โอเคครับผม <laughs> ฝีมือจริงๆ โอเคครับผม <laughs> โอ้น้าเอก
สุดยอดเลยครับเดี๋ยวติดตามติดตามผลงานเย็นนี้ครับ
<laughs> หลังจากที่ แมตช์ ส่งท้ายมันก็ผมได้ตกกันเลยเนาะ
ส่งท้าย ผ่านมาปีกว่าแล้ว <laughs> ปีกว่า
ดีกว่า
ปีกว่าจะสองปีแล้วครับผม
<laughs> โอเคครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศรอบๆกันครับผม โอเคครับผมนี่บรรยากาศรอบๆครับผม นายเอก แต่เจ้านี่ก็ หนึ่งแปดครับผม
แปด ตอนนี้ย้ายมาสี่ห้าแล้วครับ
ย้าย ย้ายมาสี่ห้า <laughs> โอ้โห อากาศค่อนข้างร้อนครับผมก็น้ำมาค่อยขุ่นเท่าไหร่ครับผม ก็คนก็ เยอะ เยอะเยอะเยอะพอสมควรครับผม ฝั่งปุ้นก็มีครับผมฝั่งปุ้น ก็ฝั่งนี้จะเป็นหน้าดินครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไปเริ่ม จ้องทุนสปิวหน้าตั้งแต่แต่ผมใช้ทุนน้อยนะผม ผมหันก็ <laughs> ทุนน้อยตอนนี้ตกสองคันครับ นี่ตกสองคัน โอเคครับผม มาลองดูครับ จะมีแต้มก่อนโอเคครับผม <laughs> มันมาครับผม
ไม่รู้ ฝ่ายของพูดนะครับ
โยนแล้วครับผม
นะ
อันนี้
ปนิน ตั้งหรือเปล่าครับ โอ้ปนิน ไม่มีป่ะแถว
เดี๋ยวตา
ใจเย็นๆนะครับเก็บแต่นี่นะ อย่าไปเกาะไปเกาะ โอ้ยังดีแท้
โอ้โห
โดนได้ไงอะ
โดนได้ไง
นั่งตั้งแต่เมื่อเช้าโดนเลยปลาดุก หนึ่งแปดหนึ่งแปดเนี่ยนะครับเนาะ
เนี่ยหน้าเนี่ย โอ้
มันจะได้มันไหลลงฟุดเลยครับ
เออ
เบอร์ดีกัน
โอ้โห
ถึงโลครับนี่มาถึงนั่นนะครับ
น่าจะถึงอยู่
ถึงอยู่นะ หนึ่งกิโล
เกี่ยวตาแล้ว
แต่มันก็ตุ้ยอยู่นะครับเนาะ
โอ้โห นั่งพื้นนะ
เรื่องเราคือจะกินแล้วนะ จะปีกแล้วอ่ะพอเก็บกันไปเท่ากันแล้ว
เก็บกันละ
พอเก็บกันไปแถมกันแล้วอ่ะ
เก็บแล้ว สองโมงปุ๊บผมจะเก็บแล้วนะ
สองโมงอ่ะตอนนี้จะสองโมง โอ้หนึ่งกิโล เนี่ยปลานิลหนึ่งกิโล โอ้ครับ ตัวใหญ่
โอ้โห นี่ครับผมว้า เบอร์เลย ใจมันๆโยนแม่นๆโอเคครับผม <laughs> เบอร์เลยเบอร์เลย โอเคครับผมแถมชั่วโมงเดียวครับ ฝากเลยนะผมเหยื่อนิลมังกร
หลังดังกว่า ใช้งามอยู่ครับ
สวยงามสวยงาม บ่ายสองแล้วผมก็จะได้ตั้งแต่สิบโมงมาแล้วผม ตกใกล้ๆเนี่ยครับผม น่าจะปัจจัยหนึ่งแปดนะครับ ใกล้สุดเลย เผื่อมันฟุกเข้ามาครับผม มีแนวแล้วผม ตกแบบอี้ดีกว่าครับ นั่งพื้นๆผมต้องเอาอย่างมานักครับ แนวแล้วผมโอเคครับผม เวลาแหมชั่วโมงนึงครับ แหมชั่วโมงเดียวก็เดี๋ยวจะปิดบ้านแล้วผม เราลุ้นครับว่าจะมีแต้มที่สองก่อน โอเคครับผมมันๆครับ อ๋อนายเอกได้แล้วครับผม หันก็หันก็
ครับผมงานหลิว
งั้นหลิว
งานหลิวครับ ตะเพียน
<laughs> โอเคครับผม ป่าเริ่มกินแล้วผม รอลุ้นครับ ครับผมตอนนี้ก็ สามโมงแล้วผมเดี๋ยวผมจะปิดบ้านก่อนครับผม <laughs> วันนี้ก็ผลงาน นี่ครับผม
โอ้ฝันเล่นตัวชัดใจ
ปลานิลครับผม <laughs> แล้วก็ของนางเอกเขาครับผม
ครับ
<laughs>
ลูกตะเพียนครับ โอ้มีตะเพียน
โอ้สุดยอดครับผม ก็ เดี๋ยว นางเอก กับ น้าอูเพื่อนจะเอาปลาดุกให้ผมนะครับผม <laughs>
เป็นกิโลอะไรเนี่ย
โอเคครับอันนี้ น้าเอกกับน้าอูครับผมเอาปลาดุก ให้ปิกบ้านครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ไซส์ ไซส์ใหญ่ครับผมก็รอหน่อยครับ เสื้อมันก็ มันก็เข้ามากินแล้วผมก็ต้อง รอ รอหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับผม อย่างคำว่านักจริงคนว่าครับผมใจมั่นๆโยนมันแม่นครับผมมีตัวเป็นโดนครับ โอเคครับผม
นี่อร่อย อันนี้ออกเป็นเบียร์นะ ปลาบ้าปลา
โอเคครับผมก็ถ้าชื่นชอบแนวตกปลาในธรรมชาติก็ติดตามที่ช่องนิลมังกร fishing เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะผมแล้วก็เดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วผมก็เก็บเบ็ดเก็บอย่างเรียบร้อยละเดี๋ยวเขาก็ ลาน้าเอกกับ น้าอู
ครับผมสวัสดีครับ
น้าเอกครับผมเดี๋ยวสวัสดีครับผมเดี๋ยวพักกันใหม่ครับผมโอ้สวัสดีครับผม
ครับ
<laughs> นี่นะผม <laughs> เดี๋ยวพักกันใหม่ครับผม ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวพักกันใหม่ครับ
ครับผม
คลิปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวผมสวัสดีครับ <laughs>